ดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว ISUZU DMAX นะคะ ตัวนี้เป็นหัวเดียวนะ เครื่อง สามพัน ตัว S เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่นะคะ ลูกค้ามาพร้อมล้อกระทะนะคะ คันนี้ ภายนอกเป็นสีเทา ดูภายใน ภายในเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พวงมาลัย power นะคะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้วิ่งมาที่ สี่หมื่นสองพัน เท่านั้นเอง วิ่งน้อยเลขไมล์แท้ไมล์จริงนะคะ วิทยุคันนี้นะคะ เป็นแบบ ซี ดี นะคะ ส่วนแอร์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะ เย็นนะ ตอนนี้แอร์เย็นมาก เกียร์กับอ่าเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดีเลย ลูกค้าแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะอ่าไปดูข้างหลัง ข้างหลังคันนี้ อ่ะดูด้านล่างนะคะ ช่วงล่างคันนี้เดิมๆเลยนะคะ มีแหนบมียางอะไหล่ให้นะ ท่อเดิมนะคันนี้นะคะ ยางอะไหล่ยังเป็นยางใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้า ครบนะคะอ่ะถ้าลูกค้าสนใจก็เดินทางมาดูรถได้เลย อยู่ติดถนนรัตนทิเบศร์นะคะ เลยแยกแครายมานิดเดียว อยู่ซ้ายมือนะคะ อยู่จังหวัดนนทบุรี หรือว่าท่านใดสะดวกมา เอ็ม อาร์ ที เป็น เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง สถานีบางกระสอทางออกประตูที่หนึ่งนะคะ เดินห้าเก้าถึงเต็นท์เลย นิดเดียวนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการนะคะ ต่างจังหวัดก็จัดได้นะคะ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลย ไม่มีค่าบริการนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าที่มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีนะคะ แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนี้นะคะ ผ่อนตลอดสัญญาเลยนะคะ มาที่เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์ยังดีอยู่เลยนะคะ มีแต้มสีทุกจุดนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แล้วก็เลขไมล์แท้ด้วยอย่างที่แจ้งไป เครื่องยนต์ยังนิ่งอยู่เลยนะคะ เครื่องนี้ดีมาก เดี๋ยวเรามาดูที่ราคากันเลยนะคะ อ่ะ ISUZU DMAX Spark นะคะ Spark หัวเดียวนะ เครื่อง สามพัน ตัว S เกียร์ธรรมดาปี ยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจรถบ้านสหยานยนต์ หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ